จริงๆเรายืนคุยกันก็ได้นะคะจริงๆ
คน นะคะโอ้
มันคงไม่นานขนาดนั้นนะคะ โอเคงั้นเราคุยกันแป๊บเดียวเดี๋ยวเราฟังเพลงกันต่อค่ะ
ได้ค่ะงั้นน้องอิงเชิญตรงกลางเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
นะคะ นะคะเดี๋ยวหนูนะคะเดี๋ยวจะทำหน้าที่ประกบให้นะคะ
ได้ค่ะ
หลังกะละหม
เชิญคำถามแรก
ู
เอ้
你好
你好เอ้
今晚真漂亮นะ
โอเค好谢谢没有你漂亮
สวัสดีครับน้องอิง
สวัสดีค่ะ
ครับผม
โอเค
ครับ
ได้ค่ะ
นะคะพี่เขาตื่นเต้นนะคะวันนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้มาสัมภาษณ์น้องอิง
ต้องตื่นเต้นค่ะ
อยากจะถามน้องอิงว่าชื่อหลังกาลาหมูเนี่ย
ว่า
หลังกานี้เป็นแซ่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ 朗嘎是姓
อ๋อครับ อ๋อ
拉姆是名字对
是有意思吗มีความหมายอะไรหรือเปล่าครับ
มีค่ะความหมายก็ถ้าเป็นแปลไทยก็เป็นนางฟ้าหรือเปล่าดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ค่ะ โอ้โห อยากจะมาขอใช้แซ่นี้เลยทีเดียว
天天上的仙女的意思
หลังกานะฮะ
是藏族ค่ะ
แล้วลาหมูล่ะฮะ
ก็เหมือนกันค่ะคือแปลด้วยกันค่ะใช่ค่ะ
อ๋อความหมายเดียวกันอ๋อนางฟ้า
ค่ะ
ครับตบมือให้นางฟ้าด้วยครับ
นางฟ้าเหรอ
วันหลังจะเรียกน้องนางฟ้านะคะ
ไม่ใช่แล้ว ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
นะคะวันนี้ก็ได้ทราบความหมายแล้วนะคะเอาถัดไปเลยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ถัดไปคำถาม
ครับน้องอิง
มีอะไรบ้างคะ
ตอนเด็กๆเนี่ยใฝ่ฝันที่อยากจะไปเมืองจีน
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ความฝันก็บรรลุถึง
ค่ะ
ความฝันนั้นแล้ว
ค่ะ
นะฮะโอเคอันนี้ก็อยากจะถามน้องอิงว่า แล้วความฝัน ต่อไปของน้องอิงล่ะครับน้องอิงคิดว่า มีความฝันอะไรที่
อยากจะทำต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
นี่ไงร้องเพลงให้ทุกคนฟังนั่นแหละคือความฝันของหนูค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ความฝันเป็นจริงแล้วนะเธอรู้เปล่า
ดีใจด้วย
ขอบคุณค่ะ
อยากทราบว่าน้องอิงมีงานเยอะขนาดนี้เนี่ยแล้วก็ต้องเรียนไปด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
อยากทราบว่าแบ่งเวลาในการเรียนแล้วก็งานร้องเพลงนี้ยังไงครับ
ค่ะก็ต้องลำบากกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะแต่ว่าเพื่อแฟนเพจทุกคนแล้วก็เพื่อครอบครัวของอิงก็ยอมลำบากได้ค่ะทุกอย่างไม่เป็นไรค่ะสู้ๆชีวิตมันก็อย่างนี้แหละ
ครับผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะฮะ
เนาะ 人生就是这样嗯好
เกี่ยวกับเรื่องการเรียนเนี่ยฮะมีตั้งเป้าไว้หรือเปล่าฮะว่าจะเรียนสูงขนาดไหนหรือยังไงฮะฮะ
好的好ก็ ต้องเรียนสูงอยู่แล้วค่ะถ้าเราต่อ研究生啊
นะฮะ อ่า
可以考虑如果有时间
อ๋อ
ก็ต้องเรียนจบมหาลัยแล้วก็ต่อต่อไปใช่ค่ะ
ตาเสือนะครับ อ่า
แล้วก็ต่อต่อไปแน่นอนต้องเรียนให้สูงค่ะ
เลยครับ อ่า จู้หนี่เฉิงกงขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
อ่า 谢谢谢谢谢谢
อ่าครับผม
โอ้น่ารักมากเลยนะคะตอนนี้น้องอิงเรียนอยู่
好ม.5 ค่ะ
ม.5
ค่ะม.5 อยู่ที่ปักกิ่งค่ะ
ตายละห่างจากม.5 มากี่ปี
<laughs> ไม่หรอกเรารุ่นเดียวกันไม่ใช่หรอ
อ๋อโอเคค่ะรุ่นเดียวกัน
ไม่วันนี้บอกแล้วไงว่าทุกคนว่าเราอายุเท่ากันถูกค่ะใช่
อายุเท่าๆกันนะคะโอเคค่ะ
เอาเลยค่ะ
ปลอบใจตัวเองนะคะ
โอเค แฟนคลับทุกคนก็คง ทราบว่าน้องอิงเนี่ย มีหน้าตาละไม้คล้ายเติ้งลี่จินนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีน้ำเสียงที่ คล้ายหรือบางคนก็บอกว่าเหมือนมาก
<laughs>
<laughs> จนมีคนเอาไปทำคลิปนะฮะแล้วก็มาเทียบกันดูอะไรเงี้ยก็บอกว่าเหมือนมากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ รอยยิ้มหรือว่าเสน่ห์อะไรเงี้ยก็ เหมือนกับเติ้งลี่จินมากเลย
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วยังมีอย่างอื่นอีกนะฮะที่เหมือนกับเติ้งลี่จิน นะฮะ
ค่ะมีอะไรบ้างคะหนูยังไม่รู้เลย
ก็ จากการค้นคว้านะครับ
ค่ะคนคว้า
ค้นคว้า
สอบ
ข้อหนึ่งที่หนูรู้เป็นผู้หญิงเหมือนกันแน่นอน
เป็นผู้หญิง
ค้นคว้าเจาะลึกไปนะฮะใน
ทำวิจัยเลยไหมคะ
รูปภาพ
อ๋อโอเคค่ะ
ก็ ทราบว่ามีไฝเหมือนอยู่ตำแหน่งใกล้ๆกับเติ้งลี่จินด้วยใช่ไหมฮะ
ใกล้ๆกัน ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ใกล้ๆนี่เห็นชัดเลยครับ
หนูก็ว่าเวลาพูดไม่มองอะไรมองไปอย่างเดียว
ค่ะอันนี้มีมาตั้งแต่เกิดค่ะ
อ๋อครับคือเติ้งลี่จินก็จะมีไฝตรงบริเวณใต้จมูกตรงนี้กับแก้มนะฮะก็น้องเขามีเหมือนกันเปียบเลยฮะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ใช่ปากจัดเหมือน
ครับ
อ๋อ
กันไง
อ๋อ
รอเล่น
อย่างนั้นนี่เอง
รอเล่นค่ะ
ครับผมแล้วก็เติ้งลี่จินมีน้องชายคนหนึ่งใช่ไหมครับชื่อเติ้งฉางสี่
ใช่ ใช่ค่ะ อ่าค่ะใช่
ครับผมซึ่งอายุต่างกันปีเดียว
ค่ะก็ประมาณนั้นค่ะ
ครับ ส่วนของน้องอิงก็จะมีน้องพีทซึ่งอายุน้อยกว่าปีหนึ่งเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะ
ครับผมแล้วก็โตมาด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่เหมือนกันอีกอันหนึ่งนะฮะ
ถูกค่ะ อืม
ครับผม
มีอีกไหมคะ
แล้วก็ยังมีครับ
พี่เขาทำวิจัยมาหลายวัน มีอีกหลายข้อค่ะลูก
ค้นคว้ามาเป็นแรมเดือนนะครับอันนี้
ค่ะ ค่ะรับเดือนเลยเหรอโอ้โห研究啊，研究这个好久啊。
แล้วก็เติ้งลี่จินนี่ยังมีอาจารย์ คนเดียวกันกับ
左啊，
น้องอิงด้วยนะฮะคือท่าน
左红的，
จั่วหงหยวน
对，
ใช่ครับ
เป็น
ถือว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันเลยนะฮะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผม อยากจะเล่าอยากจะให้น้องอิงเล่านิดนึงเกี่ยวกับอาจารย์จั่วว่าทำยังไงท่านจึงรับน้องอิงเข้าเป็นลูกศิษย์นะฮะ
อ๋อค่ะคือตอนแรกเนี่ยตั้งแต่อิงร้องเพลงอยู่ที่ภัตตาคารเต็งชินทุกคนคงรู้ใช่ไหมคะก็ตั้งแต่ตอนนั้นก็อาจารย์ก็มีงานที่ภัตตาคารอิงก็ไปร้องโชว์เหมือนกันนะคะ แต่อาจารย์ก็รู้จักแล้วอาจารย์ก็บอกโอ้เด็กคนนี้พิเศษดีนะเป็นเด็กไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มรู้จักตั้งแต่นั้นมาแต่ถ้าจะมารับเป็นศิษย์เนี่ยก็คือออก แข่ง The Voice ค่ะเพราะว่าเพลงเชียนใหญ่ว่านหยีเนี่ยเป็นอาจารย์เป็นคนเขียน
อ๋ออาจารย์เป็นคนแต่งเอง
ใช่ค่ะเขาก็ คิดว่าอิงอาจจะเป็นศิษย์น้องของเติ้งก็ได้เนี่ยค่ะก็เลยรับเป็นศิษย์ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับ อ๋อ อ๋อที่แท้เป็นอย่างนี้
ที่ทำให้อิงมีวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ
ครับ ยังมีอีกอันหนึ่งครับยังไม่หมด
ใช่ค่ะ ค่ะ 还有啊
<laughs> 还有
还有好的
邓丽君的生日呢
生日วันเกิดใช่ไหมคะ
12月
ปุ
15日
วันเกิดเหรอคะ
ใช่เดือน 12
วันเกิดชื่อ วันที่มกรา
วันที่ 15
วันมกราวันที่29 ค่ะ
มกรา แต่ว่าตรงกับเดือนจีนฮะเดือนจีนเดือน 12วันที่ 15
อ่า ค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นวันที่
โอ้โหนี่ ลึกเลยนี่
พระจันทร์เต็มดวงนะครับ
ค่ะ
วันนั้นฮะ
ค่ะ
ส่วนน้องอิงผมก็ไปค้นมาแล้วเกิดวันที่30เมษายน
แล้ว ค่ะ โอเคค่ะถูกถูก
1999ถูกไหมครับโอเค
ถูกค่ะถูกถูก
ซึ่งน้องอิงตรงกับเดือนจีนคือเดือน3วันที่15ของจีนเหมือนกัน
โอ
เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงเหมือนกันครับ
้ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้ด้วยครับ
นี่หนูยังไม่เคยรู้เลยนะคะ
เดี๋ยวพี่ว่าพี่เริ่มอยากจะปรบมือให้คุณประยูรแล้วค่ะ คิดมาได้ยังไง
อีกครั้ง
คนจีนเรียกว่าหมานเวี่ยนะฮะหมานเวี่ยใช่
เอา 满月嗯好
พระจันทร์เต็มดวงเหมือนกัน
好的
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ค้นคว้าหนูค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม จ้า แล้วก็อีกอย่างนึงครับยังพูดได้หลายภาษาเหมือนเติ้งลี่จินด้วยครับ
อ๋อมันเป็นความชอบเหมือนกันหรือเปล่าคะใช่ค่ะ
ครับ อ๋อครับครับครับโอเคครับอันนี้เท่าที่รวบรวมมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครมีอะไรก็โพสต์ไปที่เว็บ เพจได้นะครับ
อ๋อแบบเผื่อคราวหน้าเวลา meet and greet จะได้ถามเพิ่มใช่ไหมคะ
เพจเพจ ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ก็หมดแล้วครับ ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่
โอเคค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณค
ะ
คะ
รับ